สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับ Insight Variety กันเช่นเคยนะคะ กับรายการที่ย่อโลกธุรกิจมาไว้ในมือคุณ เวลาเดิมทุกวันเสาร์ สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทาง Nation Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ แม้มนุษย์จะสร้างสรรค์วิวัฒนาการให้ก้าวหน้าไปมากเพียงใด แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยเอาชนะได้เลย นั่นก็คือภัยธรรมชาติ แต่แม้จะเอาชนะไม่ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถรับมือได้จริงไหมล่ะคะ ดังนั้นในวันนี้รายการของเราจึงพาคุณผู้ชมมารู้จักกับนวัตกรรมการสร้างบ้านแบบใหม่กับ SCG Heim ซึ่งเป็นการก่อสร้างแบบ Modular Structure จากประเทศญี่ปุ่น สามารถทนต่อแผ่นดินไหวได้ถึง เจ็ด ริกเตอร์ พูดคุยถึงความน่าสนใจนี้กับผู้บริหารชั่วโมงบินสูง คุณวชิระชัย คูนำวัฒนา นักบริหารวิสัยทัศน์ไกล แห่ง SCG Heim ติดตามการพูดคุยได้ในช่วง Cover Story ค่ะ จากนั้นมาเรียนรู้ถึงกระบวนการขั้นตอนการสร้างบ้าน ตั้งแต่ต้นน้ำในโรงงาน จนถึงปลายน้ำ การประกอบที่หน้างานอย่างแม่นยำ ภายใต้การผลิตในโรงงานที่ทันสมัย และใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิก ด้วยการออกแบบและผลิตร่วมกับหุ่นยนต์อัจฉริยะในการประกอบโครงสร้างถึง ยี่สิบสาม ตัว ร่วมเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณโทชิยะโนมูระ ผู้คร่ำวอดในแวดวงการผลิตชิ้นส่วนบ้านสำเร็จรูปแบบโมดูล่า พลาดไม่ได้ในช่วง Close Up ค่ะ และปิดท้ายด้วยการพูดคุยถึงแนวโน้มความนิยมบ้านที่สร้างด้วยระบบโมดูล่าในประเทศไทย เพราะเหตุใดบ้านแบบนี้ถึงเหมาะกับการอยู่อาศัยในยุคปัจจุบัน ร่วมล้อมกรอบแนวคิดที่น่าสนใจนี้กับช่วง Go Around ค่ะ
คือผมเล่าถึงที่มาที่ไปนิดนึงแล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
SCG Heim เนี่ยมาได้ยังไงนะครับ คือ SCG Heim เนี่ยเป็นความร่วมมือนะครับ เป็นการร่วมทุนกันระหว่าง SCG กับ SEKISUI ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ คือทาง SEKISUI เนี่ยเขาเป็นผู้นำของเทคโนโลยีในระบบนี้มานานแล้วนะครับ เป็นผู้นำในญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับ พอมาร่วมมือกับ SCG นะครับ ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ เป็นบริษัทที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน และก็พัฒนาการมาตลอดนะครับ ก็เป็นความร่วมมือกันที่จะสร้างเรื่องใหม่ๆให้เกิดขึ้นในเมืองไทย สำหรับ SCG เนี่ยปีนี้ยิ่งเป็นปีพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าเราจะครบร้อยปีนะครับ นั้นจากเดิมที่เราเริ่มจากธุรกิจซีเมนต์นะครับ แล้วก็ขยายมาเป็นวัสดุก่อสร้าง เป็นธุรกิจอื่นๆมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะตอบโจทย์การใช้ชีวิตคนไทยมาตลอดเนี่ย SCG Heim ก็เป็นจุดสำคัญอีกก้าวหนึ่ง เป็นธุรกิจใหม่นะครับ ที่นำเอาเทคโนโลยีเรื่องนี้เนี่ยมาทำให้เกิดบ้านในแบบใหม่สำหรับคนไทย
หลายคนสงสัยนะคะว่าบ้านแบบ SCG Heim เนี่ยแตกต่างจากบ้านปกติยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับ โดยปกติเวลาเราสร้างบ้านนะครับ เราก็จะเป็นด้านโดยโครงสร้างก่ออิฐฉาบปูนนะครับ ก็จะมีการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะครับก็เป็นสิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยกัน
ค่ะ
นะครับ แต่ว่า SCG Heim เนี่ยมีความพิเศษนะครับ เพราะว่าเรามีการผลิตในโรงงาน ระบบการผลิตทั้งหมดเนี่ยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเป็นการผลิตในโรงงาน ชิ้นส่วนต่างๆ เราจะถูกออกแบบประกอบติดตั้งในโรงงานนะครับ เป็นโมดูลแล้ว แล้วค่อยเอาไป ติดตั้งที่หน้างานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะดีมากๆในการที่เราสามารถควบคุมคุณภาพได้นะครับ ใกล้ชิดนะครับ ประกอบกับเราใช้อุปกรณ์เครื่องจักรใช้หุ่นยนต์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ในการก่อสร้างเนี่ยความแม่นยำคุณภาพเนี่ยสามารถควบคุมได้จริงๆ
ว้าว ค่ะ สำหรับผู้อยู่อาศัยเองค่ะ จะได้รับประโยชน์อะไรจากการอยู่บ้านแบบ SCG Heim บ้างคะ
อ่าคืออย่างที่เล่าไปตะกี้นี้นะครับ เรื่องของวิธีการผลิต
ค่ะ
อันดับแรกที่จะได้เลยก็คือว่าเราเรียกว่า worry free construction นะครับ การก่อสร้างเนี่ยก็จะมีปกติถ้าเป็นระบบที่ไม่ได้ควบคุม ก็อาจจะมีความกังวลว่าเอ๊ะมันจะได้คุณภาพตามที่ต้องการหรือเปล่าอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระบบของ SCG Heim เนี่ยเรามั่นใจได้เลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องมีความกังวลเลย เพราะว่าทุกอย่างมีการระบบการควบคุมคุณภาพได้นะครับ
อืม
ตั้งแต่ในโรงงานเลย แล้วก็เอาไปติดตั้งที่หน้างานนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ที่ลูกค้าจะได้นะครับ
ค่ะ
ข้อที่สองที่จะตามมาด้วยกันทันทีเลยก็คือว่าพอมันเป็นโครงสร้างที่ประกอบ แล้วก็ออกแบบในโรงงานนะครับ เราใช้โครงสร้างเหล็กพิเศษเลยนะครับ ที่เป็นเทคโนโลยีของ SEKISUI เลยนะครับ แบบเดียวที่ใช้กับประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะมีคุณสมบัติเรื่องความแข็งแรงทนทาน และทนแผ่นดินไหวได้ด้วย
ค่ะ งั้นคงจะต้องถามเจาะลึกสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องแผ่นดินไหว บ้านแบบ SCG Heim สามารถทนต่อแผ่นดินไหวได้กี่ริกเตอร์คะ
ทนแผ่นดินไหวได้ เจ็ด ริกเตอร์ครับ
โอ้
เจ็ดริกเตอร์กันเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ เจ็ด ริกเตอร์นี่คือนับจาก
คือปกติถ้าศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่สัก สามร้อย
ค่ะ
กิโลเมตร เจ็ด ริกเตอร์นะครับ มาถึงเนี่ยปลอดภัยมาก เรามีการคำนวณ simulate เรียบร้อยนะครับ
อืม ค่ะ ซึ่งก็เป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีสำหรับอนาคตด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สำหรับข้อต่อไปค่ะ
ข้อต่อไป ทีนี้ถ้าเราเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วล่ะจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
สังเกตไหมครับ เรามาอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยก็รู้สึกแหมมันสดชื่นนะฮะ
ดูโล่งๆ สดชื่น
อากาศสดชื่นรู้สึกหายใจคล่องนะฮะ
ค่ะ
ระบบบ้านของ SCG Heim เนี่ยถึงแม้เราปิดหน้าต่างนะครับ เราก็ยังสามารถได้อากาศที่สดชื่นได้นะครับ เพราะเรามีระบบที่กันนะครับ ฝุ่นกันต่างๆ ฝุ่นกลิ่นความร้อนเข้ามาในบ้าน แล้วมีระบบอากาศหมุนเวียน ที่สามารถจะเอาอากาศบริสุทธิ์เนี่ยเข้ามาในบ้านทำให้เราสดชื่นได้ตลอดเวลา
อืม
อันนี้ก็เป็นข้อที่สามที่เราเรียกว่า
ค่ะ
fresh air less dust นะครับ เป็นประโยชน์ที่ผู้อยู่อาศัยจะได้จากบ้าน SCG Heim
ได้สุขภาพที่ดีด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับ ตะกี้พูดถึงตอนเราอยู่ในบ้านแล้วนะครับ แต่อย่างเราบ้านสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เราก็คงจะอยู่กับมันไปนานๆนะฮะ หลายคนก็อาจจะกังวลว่า เอ๊ะ แล้วต่อไปเรื่องการซ่อมบำรุงจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วง เอสซี
ค่ะ
จี Heim ด้วยเทคโนโลยีของเราเนี่ย จริงๆ maintenance น้อยนะครับ ไม่ต้องบำรุงรักษาอะไรมากมายเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ย จากการที่เราออกแบบและผลิตในโรงงานเนี่ย เราสามารถที่จะเพิ่มความมั่นใจได้ด้วยอีก โดยการมีบริการที่เรียกว่า
ค่ะ
routine check up
อืม
ลองนึกนะครับ เราไปถอยรถมาสักคันหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
หมื่นกิโลต้องเช็คอะไร สองหมื่นกิโลต้องเช็คอะไร เราไปที่ศูนย์ปุ๊บเนี่ย เช็คได้หมดเลย
ค่ะ
เหมือนแบบนั้นเลยครับ
ความถี่ในการเช็คระยะของบ้านของเราเนี่ยแบ่งเป็นกี่ช่วงยังไงบ้างคะ
ก็จะมี หก เดือน หนึ่ง ปี สอง ปี ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีครับ
นั่นหมายความว่าเราการันตีบ้านถึง ยี่สิบ ปีเลย
ใช่ครับ เราการันตีโครงสร้างและความแข็งแรงใน
ค่ะ
ยี่สิบ ปีเลยครับ นอกจากนี้ถ้าลูกค้ามีคำถาม มีข้อสงสัยต่างๆเนี่ย เรามี call center ที่ลูกค้าเนี่ยติดต่อเข้ามาถามได้เหมือนกัน
ค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะคงจะต้องทิ้งท้ายการพูดคุยในช่วงนี้นะคะถึงเรื่องของ
ครับ
process ในการสร้างค่ะ
นะครับอันนี้เนี่ยแตกต่างมากนะครับปกติถ้าสร้างบ้านโดยระบบที่เป็นระบบปกติทั่วๆไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่อยๆทำทีละขั้นทีละตอนเนี่ยใช้เวลายาวมากนะครับแต่บ้าน SCG Heim เนี่ยนะครับอย่างหลังนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่เราเริ่มต่อเข็มนะครับจนกระทั่งเข้าอยู่บ้านได้เนี่ยใช้เวลาสี่เดือนเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะแบบนี้ต้องยกนิ้วให้เลยนะคะตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ชีวิตจริงๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทางคุณวชิระชัยมากๆค่ะที่ทำให้เราได้รู้ในสิ่งที่ยังไม่รู้แล้วก็ได้รู้ในสิ่งที่ควรรู้ด้วยขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ